แสดงว่าคู่ชาตินี่จำได้ครับผม ไม่จ๋าไม่ว่าอะไรครับใส่กันมาแล้วเถอะเถอะเถอะทีเดียวมาดูซิว่าเรือนี้ธรรมดามีมีน้ำว่าเพชรบูรณ์พี่น้องตะวันนาแบบอยู่ฝั่งทางนู้นเจอใครไม่เจอมันมาเจอกันเพชรคนนี้เจอเพชรไปพี่น้องจะขอ
พี่น้องได้บางทางนั่นแน่ หาล็อกพอดีมันล่มนะ เอกสารขอครับจ้าไปมันเปียก ไปสุดยอด ยาวอยู่ไหมยาว โอ้ สุดยอดครับสุดยอดรูปหล่อนิสัยดีโสด
เสียงพินเพนและดังสถาน ลำน้ำเปล่าคนพลุกพล่าน เรือยาวพุ่งไกลไปอย่างชำนาญ สาสาวริมฝั่ง โบกไม้โบกมือ เสียงเชียร์
มีแต่ผู้งามๆ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิสระชนคนเมืองกุมนะคะตอนนี้
เชิญครับเชิญขอบคุณมากครับ
เราพาทุกคนมาอยู่ในบรรยากาศ
แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับ
การแข่งขันเรือยาวของอำเภอกุมภวาปีนะคะวันนี้
สิ่งที่สำคัญก็คือความสมัครสมานสามัคคี
เป็นการแข่งเรือยาววันที่สองนะคะ
มีผู้นำดีครับฝีพายก็
เมื่อวานนี้เป็นการเป็นขบวนแห่ชนถ้วยพระราชทานนะคะแต่ว่าวันนี้เป็นการแข่งเรือยาว
สุดยอดครับ ร่วมมือกันพี่น้องมา
รุ่นสามสิบฝีพายสี่สิบฝีพายรอบคัดเลือกนะคะแล้วก็
ขอให้โชคดีครับขอให้โชคดี
วันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนแล้วก็จะมี
กับพี่น้องที่ทำบุญประเภทสตรีครับกำลังขึ้นไป
การแข่งประเภทห้าสิบฝีพายด้วยนะคะแล้วก็มีการแข่งรอบชิงชนะเลิศนะวันนี้เป็น
ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ความร่วมมือ นะครับพวกเราก็ดูอยู่
บรรยากาศ
นะครับ
รอบคัดเลือกนะคะเราพาทุกคนมาดูบรรยากาศในวันที่สอง
กีฬาของการ เป็นนะครับ เป็นไปชุดปล่อยแล้ว
ของร้านค้านะคะร้านค้า
เชิญครับเชิญ
ต่างๆวันนี้ก็มีผู้คน
คนปล่อยรออยู่
ให้ความสนใจมาดูเรือกันเยอะเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราขอเดิน
เพราะว่า ใช้ประโยชน์นะครับรวมกัน
ดู ร้านค้าแล้วก็บรรยากาศ
นะครับ ภายในหนึ่งครึ่ง
ไป ตามเส้นทางนี้กันก่อนนะคะ
นะครับ ก็ โดยมีการเจตนารมณ์จากจากส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งสายน้ำนะครับ
อันนี้เป็นของเทศบาลตำบลชายแลนะคะ
หญิงก็ได้ชายก็ดี
คือว่าโตกทีนี้
เพื่อแต่มันสิยากที่ยังเก๋ไปเฟกน้ำสู่ออกเอาน้ำผุดใส่
ตำบลเวียงคำนะคะก็มีผ้า มีผ้าขาวม้านะคะผ้าขาวม้า
โอ้ ยปวดจะเสียดายแย่
ได้
ผ้า
ได้น้ำผุดเนาะ
ลายมัดหมี่นะ
มันต้องมันสูบปี้เดียวนะ เสื้อน้ำมันใส่นี่
ธรรมดาเราต้องยอมรับสภาพ
โอ้ย
หน้าอยู่ของบ่สมบูรณ์ รายละสี่ห้าพันอยู่พอได้รายละสามสามสี่แสนก็เลย
อบตศรีอ นะคะ
นี่ยังอะไรนะซื้อหาพัน
แม่น
ก็มี
เฮ้ยโอ้ยนั่งภูมิใจเลยต่อ
วิสาหกิจชุมชนนะคะอันนี้เป็นของอบตกุมภวา
เอาเลยครับเที่ยวเที่ยวที่สิบเอ็ดครับ
ถ้าเสร็จเรียบร้อยก็โรยตัวลงมาจุดปล่อยเลยนะครับ แล้วจากนั้นก็เที่ยวที่สิบก็เสียบเข้าไปบริเวณส่วนคุณสมบัติต่อเลยนะครับ
นี่ก็ของเทศบาลปะโคนะคะเทศบาลตำบลปะโคก็ มีน้ำพริกนะคะมา
โอ้ย เป็นเราจังได้เดี๋ยวนี้เสียบไปบริเวณบ่นี่แม่
อันนี้ของ ตำบลหนองว่ามีกระเป๋าสานนะคะสวยมาก
จะว่าให้มันชัดเจนนะกำกึ่งไรเก้
เออ
เที่ยวที่สิบสองครับบรรจุฝีพายลงเรือแล้วนำเรือไปที่ตรวจคุณสมบัติต่อเลยนะครับ เออ
อันนี้เป็นของตำบลหนองว่านะแล้วก็มีผ้าถุงนะคะ
แล้วเราก็พยายามเตือนนะครับให้ท่านเข้าใจ นะครับไม่ใช่ลอยถึงเที่ยวลอยขึ้นไปนะครับกว่าจะบรรจุฝีพายกว่าจะไปถึง
อันนี้ตำบลห้วยเกิ้ง
นะครับ เข้าใจเรื่องนี้ด้วย
กองสวัสดิการ
เอาแล้วครับพี่น้องชาวเรือนะครับ
สังคมเทศบาลตำบลห้วยเกิ้งนะคะวันนี้ก็
มองไปที่จุดปล่อยตอนนี้
มีสมุนไพรนะคะมา
เห็นเรือคู่ที่สิบเอ็ดครับปล่อยหัวเข้าทุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
ก็ ของตำบลกงพานพันดาวนะคะก็มีอาหารนะคะ
เอาแล้วครับนี่แหละครับท่านอาจารย์ครับต้องมาดูครับเที่ยวนี้
มีขนม รับคนละครึ่งด้วย
ล่องน้ำแดงนั้นเป็นทางโรงเรียน
อันนี้ของ เทศบาลตำบลแชแลนะคะ
หนองแดงวิทยาโยดมครับ วิทโยดมนะครับ หงแสนเมือง
อันนี้ของเชียงแหวนนะคะ
ส่วนล่องน้ำเงินนั้น เป็นเจ้าย่ามณีนาวาครับท่านอาจารย์
เทศบาลตำบลเชียงแหวนนะก็มีน้ำพริกนะมีน้ำพริกแล้วก็
คุณแดงวิทโยดมครับท่านผอบอกว่า
มีผ้าขาวม้า
โรงเรียนและของเราหน้า
ข้าวสาร
อยู่ คุณครูเอาแต่นอนเว้น เด็กๆเรายางมาเต้นคุณครูนอนเว้นเด็กๆเต้นยาง
สวยๆนั้นเลย อันนี้ของตุงใต้นะคะ
ก็แม่นบอกเก เอ้ยพี่จำได้เลยคู่ร่อนที่ก็คือคู่บนเท่าละที
ตุงใต้ ก็มีน้ำสมุนไพรมัลเบอรี่
เอาเลยพวกโรยตัวเข้าขึ้นไปแล้ว
รับคนละครึ่งด้วย อันนี้รับคนละครึ่งด้วยนะ
มาเลยนะครับ ปล่อยมาได้เลยพิยาฮุกคำลองน้ำแดงยกยอดมาเป็นคู่
ค่ะตรงนี้ก็เป็นร้านค้านะร้านค้าที่
ใคร
พ่อค้า
ที่สิบ
ไม่
แม่ค้า
นะครับ
เห็นมาก็โทรศัพท์ที่มันเส้นชัยด้วย
เอามาขาย เดี๋ยวเราเดินดูร้านค้ากันก่อนนะคะแล้วเราค่อยไปดูบรรยากาศการแข่งเรือนะคะ
นะครับ
ตรงนี้แคบมาก เดี๋ยวเราเลี้ยวลงไปดูข้างล่างกัน มีน้ำมะพร้าว
สิบกับสิบเอ็ดเที่ยวได้พร้อมมสองวันสี่มาที่กองบริการ
แก้วละสามสิบบาท
ครับพร้อมแล้วปล่อยมาเลยครับ
เราเดินดูมาเรื่อยๆนะคะ
ไม่ต้องห่วงว่าอาจารย์เรียนบรรยายไม่ไหวปล่อยนะ
ตอนนี้เป็นตอน เที่ยงพอดีนะกำลังพักกินข้าวกัน
เฮ้ย ไม่ช่วยกัน จะมาห่วงนะ คู่ที่สองอย่ารอช้าครับ นำแล้วท่านขึ้นไปขึ้นไปเวลานี้เลยครับ ขอบคุณครับโอ้โหคนสวยนะครับที่สุดในเทศบาลเป็นคนแดง
ร้านลูกชิ้นทอดนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินดูเรื่อยๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศการแข่งเรือนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเรือกัน เดี๋ยวพาดูร้านค้า คนก็กำลังทยอยทยอยมานะคะ อันนี้ร้านหมอลำตำแซ่บ หมอลำตำแซ่บ ตอนนี้เราเดินมาถึงสี่แยกแล้วนะคะเดี๋ยวเราเลี้ยวกลับกันดีกว่านะ พอมันถึงสี่แยกหลังอำเภอแล้ว ร้านค้าก็หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรา กลับไปเส้นเดิมกันก่อนแล้วก็ไปดูที่จุดปล่อยเรือกันนะคะ ร้านนี้ขาย อุปกรณ์โทรศัพท์ แท็บเล็ตนะคะ โอ้
เอาละครับเข้าเที่ยงคืนแล้ว
ไข่ ไข่ไข่ ไข่ รัง
เป็นเรื่องที่สิบครับท่านผู้ชม
รัง อันนี้เป็นชาใต้น้ำ
ในเรือประเภทสตรีสามสิบไม้พายนะครับนี่ฮะ
ชาใต้ล่าชาใต้ล่า
เรือแรกเป็นหน้าที่ของพี่ดาวหงส์ครับเอาละครับจุดเล็กเราแล้วถึงหน้าเป็นหน้าที่ของเพชรตำรวจ
ชาใต้ล่า ไม่ใช่ชาใต้น้ำพูดผิด
ประเภทผู้หญิงครับท่านผู้ชมครับอ๋อสตรี
ชาใต้ล่า
ใช่ เด็กหญิงเล็ก เอาเทียบทุนแล้วเด็กขโมยนาแบบ
ร้านส้มตำเยอะมากเลยนะ
ส่วนหงคำนั้น
ร้านส้มตำลูกชิ้นทอดเยอะมาก
จากชุมชนไหนจากชาติ เแล้ว
บ้าบิน
ถามพวกนึงว่านิ่งแล้วว่าจะไหม ว่าจากชุมชนไหนนิ่งแล้ววะนะเขียนเขียนดีเบิ้งมาเบิ้งเบิ้งเขาบอกเขาว่าผิดเป็นผู้
มีร้านหมึกย่าง
โอ้โหจักก็มาเลยจริงของจากจ้างกินเนาะ
เดี๋ยวเราเดินเลาะ ไปให้สุดเลยนะคะ
เอาเลยครับนิ่งแล้วท่านผู้ชม ทั้งคู่
เราเดินเลาะเส้นนี้ไปให้สุดเลย
นิ่งแล้ว สังเกตดูธงกรรมการจุดไฟครับ ถ้ากางออกสองข้างแสดงว่า เรือต้องหยุดแล้วครับนิ่งแล้ว สะบัดเมื่อไหร่ ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆครับอีกสักครู่หนึ่ง
ฝั่งท้ายๆนี่คนเยอะมากเลย
ก็มันร้อนครับก็ติดตามมันเย็นนะครับ
ได้เรือเรือ มีเรือขายด้วย
ขอบคุณ
มีเรือเล็กขายด้วย
กาแฟนะฮะ โอ้โห นะครับขอบคุณจริงๆด้วย นะครับช่วยดูแลขอบคุณทีมงานปฏิคมด้วยนะครับ
ช่างเบียร์ ไอเดียสร้าง
เอาแล้วอย่านิ่งนะครับ
เด็กๆสนุก
เรียกว่านักพากย์นี่จ้องอยู่ที่ไม่ใช่จ้องเรือฮะจ้องตัวที่ธง
สวัสดีค่ะ คนเยอะมาก ช่วงนี้คนเยอะมากเลย
ถ้าธงสะบัดเมื่อไหร่คุณจะไปต้องมันทันที นี่คือพี่น้องทุกทวารดีครับขอบคุณพี่น้องทุกส่วน
บรรยากาศ คนมาเชียร์เรือเยอะมากเลยอ่ะ
นะครับ ทุกเทศบาลทุกอบต
อันนี้ร้านค้ามาอยู่ท้ายๆฝั่งนี้เยอะมากนะคะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่พนักงานทุกฝ่ายขอบคุณสมาชิกของเขตด้วย
เดี๋ยวเราพาเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ
นะครับ ขอบคุณท่านนายกครับทีมงานผู้บริหารวันนี้ นะครับที่ทำให้มีงานวันนี้พวกเราเช่นกัน
อันนี้ร้านเครปรับคนละครึ่งนะคะ
นะครับที่มีโอกาสมาไปโอ้
มาตา ว่าเรือว่าเรือนี้เป็นธรรมดาสิ่งมีน้ำว่าเรือนี้ประเภทสามสิบนาทีเที่ยวที่สิบเที่ยวนี้คนที่ว่าเรือนี้เป็นธรรมดาสิ่งมีน้ำว่าอาทิตย์ดาวของขับรถน้ำแดงวันนี้ต้องมาเจอกับเพชรขมูลมาวัดใจกับพี่น้องจากชุมชนนาแบกแหวนและก็แหวนสายน้ำมาเลยทีเดียวโอ้พี่โสเสนุนี้ผู้ที่ว่าบอกไอ้บอกว่าเที่ยววันนี้สาวเรือที่ครับวันนี้ว่าวันนี้ไอ้จอมมาแล้วคุณไม่เป็นเรื่องสตรีต้องมีกันมาหนักๆให้ผู้ชายเห็นว่านี่คือผู้หญิงหกสามก็สู้ได้ไม่มีถอยนะจ๊ะอย่าแบบไป
วันนี้พ่อค้าแม่ค้าเอาของมาขายเยอะ มากนะคะ พอดีเมื่อวานมันเป็นวัน แห่ถ้วยนะคะก็คนยังไม่เยอะพ่อค้าแม่ค้าก็เลยมาเยอะๆนะวันนี้เป็นวัน แข่งจริงแล้วนะคะแข่งรอบคัดเลือก วันนี้จะมีประเภทสามสิบฝี
แม่ก็ถือว่าเป็นธรรมดาแล้วก็ต้องจบสตรีเล็กดีกล้าตกมาดูครับเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาแล้วทีเดียวหัวทีหัวแล้วครับจบ
สี่สิบฝีพายนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ดูประเภท ห้าสิบฝีพายแล้ว กำลังแข่งกัน
ต่างคนต่างถอยแล้วตอนนี้ลงมาดูว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะแรงใครจะหนีจบต้องให้ดีๆก็ต้องจบไม่ธรรมดาแล้วสองดุมสองสาวใส่กันมาแบบเต็มพลังเลยทีเดียวล่อเต็มแข้งใส่เต็มใบมาแล้วก็ต้องจบต้องดูว่าใครจะอยู่ใครจะไปเที่ยวนี้ต้องมาพิสูจน์ระยะทางพิสูจน์มาของขาพิสูจน์ดูดีๆครับ
ดูสิ อันนี้ประเภทหญิงนะคะ ยาวขนาดนี้น่าจะเป็นประเภทสี่สิบฝีพายหญิงนะ แล้วเราเดินดู ดูร้านค้าก่อน
มันคือโชว์ ไม่ธรรมดานี่กันนะทำบุญ
เดี๋ยวเราเดินต่อ
ทำบุญแล้วเบียดขึ้นมานิดเริ่มเบียดขึ้นมาว่าไงว่าไงแล้วขยับไปยิงตีกันนะตีอยู่ตีอยู่จะทันเลยไม่ทันเอาแล้วหัวเรือใกล้จะเสมอกันนิดใกล้เสมอกันแล้วหัวเรือหัวเรือใกล้เสมอกันแล้วไม่ได้หนีแล้วพัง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 มาแล้วจ้า
ดูกองเชียร์ ดูกองเชียร์ กองเชียร์ เชียร์ใหญ่ ลุ้นนะลุ้นลุ้น เรือธิดาหงส์คำนะ อันนี้แชมป์เลยแหละ ธิดาหงส์คำ อ่ะดูต่อ ดูร้านค้าต่อ
จะเรียนรู้ละมีเป็นต้น
วันนี้คนมาเชียร์เรือเยอะมากเลย
ครับทางคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติพิจารณาร่วมกันแล้วตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้
เมื่อวานนี้ไม่มีใครวันนี้แบบ คนเยอะเลย
ท้องถิ่นครับ เป็นหน้าที่ของร่องน้ำแดงครับพี่น้องจากโรงเรียนหนองแดงวิทโยดม หงแสนเหนือ
ฝั่งนี้เด็กๆมีของเล่นให้เด็กๆเล่นฝั่งนี้
ส่วนน้ำเงินนั้นเป็นหน้าที่ของเจ้าย่า มักกิดาวาเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับ
ข้างในเราก็มี
มาดูเยาวชนต้นกล้า
ของเล่นนะคะให้เด็กๆเล่น
นี่คืออย่างไร
นิ่งแล้วครับตอนนี้ ต้องดูแล้วครับ ตอนนี้ กรรมการสั่งนิ่งแล้วครับลงท้ายแล้วครับท่านอาจารย์ครับเอาละครับท่านผู้ชม สังเกตเป็นที่ผมบอกแล้วครับไม่ต้องสังเกตไป
ที่ว่าหนุ่มน้อยจากโรงเรียนหมอไม่หนีไม่ถอยตอนนี้เจอไม่เจอมาเจอคนละน้อยจากบ้านภาพหรือตัวของหญิงอาวาเอาเลยสิ่งไว้จากหูแล้วก็ว่าปีแต่ลำดับแล้วก็เจอเดียวผมจะเป็นเรื่องเรียนหมอก็ไม่ขอยอมแพ้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวนี้แล้วมาก็มาบอกว่าขอไม่รู้ขอกันแล้วให้ยากให้เกิดขอมาให้ดู
วันนี้เป็นวันที่สองนะคะของประเพณีแข่งเรือยาวอำเภอกุมภวาปีนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้จะเป็นการแห่อัญเชิญถ้วยพระราชทานนะคะ แล้วก็เป็นการแข่งเรือประมงพื้นบ้านนะคะ ส่วนวันนี้ก็เป็นการแข่งเรือยาวนะคะ เป็นการ ประเพณีแข่งเรือยาวจริงๆนะคะ วันนี้เป็นการแข่งประเภทสามสิบฝีพายสี่สิบฝีพายราคารอบคัดเลือกนะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เราก็จะได้ดูประเภทห้าสิบฝีพายนะคะ แบบสวยๆกันนะคะ ตอนนี้เราก็ดูบรรยากาศกันไปก่อนนะคะ ช่วงที่รอเรือ
ก็คงจะต้องใช้กติกานะครับที่เขียนเอาไว้ ซึ่งเราก็ประชุมร่วมกันนะฮะ เวลาสิ้นสุดลงแล้วนะครับ สิ้นสุดแล้วครับคู่ที่สิบสองนะฮะ ก็ถือว่าว่าทั้งคู่ เที่ยวนี้ เดินตัดเลยครับ เชิญเที่ยวที่สิบสามครับสิบสามที่ไม่ใช่อยากใช้กฎบังคับนะฮะแต่ก็คิดว่าพวกท่านกับพวกเรา ก็คงผ่านเหมือนกัน นะครับในกฎระเบียบข้อระเบียบ การในรอบแรกเลยนะครับ พอทุกอย่างต้องจบภายในวันนี้ ก็อยากให้ค่ำให้มืดเลยนะครับ เอาเรือหญิงครับประเภท เนื้อนมไข่ สตรีเล็ก สาวสวยจาก กุมภวาปี พร้อมปล่อยลงมาเลยครับ ไม่ต้องรอครับ ให้ที่ช้าเขาหนักไป นะครับ ให้แพ้ไปโดยปริยายตามกติกาเลย ไม่งั้นก็จะช้าไปเฉยๆนะครับ อืม ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วครับท่านผู้ชม เที่ยวนี้เป็นเรือสตรีครับ ประเภทสามสิบฝีพายท้องถิ่น ก็จะเป็นหน้าที่ของเพชรขมูลในร่องน้ำสีแดง ทองพระคุณในร่องน้ำสีน้ำเงินครับท่านผู้ชม กำลังเข้าทุ่นเข้าที่นะครับตอนนี้ มาดูครับ สตรีเรียกหญิงว่าจะนำพาเรือเข้าสู่เส้นชัยได้หรือไม่ โอ้โห ต้องมาดูครับท่านประธานครับ เอาเลยครับ พวกเราก็ต้องยกย่องแล้วครับขอปรบมือให้เรือผู้หญิงนะครับ เที่ยวที่ สิบสี่ครับท่านผู้ชม เรียกปุ๊บ ก็เข้าทุ่นเข้าที่เลย ก็ถือว่าคุณผู้หญิงนี่ขยับดีกว่าคุณผู้ชาย คุณผู้ชายก็เอาผู้หญิงเป็นเยี่ยงอย่างบ้างนะครับ ร่องน้ำแดงกับร่องน้ำสิงห์นะครับ ขึ้นต้นด้วยของน้ำด้วยกันทั้งคู่ ไม่ว่าเพชรขมูลกับทองพระพุทธ
ไม่ธรรมดาทีเดียวโอ้โหผู้หญิงก็ผู้หญิงก็นะถือว่าความกล้าความแกร่งแรงมาเหมือนกันเรือขยับขยี้วิ่งกันมามาถึงเส้นที่สองเอาแล้ว
ลงไปยิ้มยิ้มยังลงไปยังบี้ลงไปยังจี้จี้มาจ้า เอาละเที่ยวนี้ถึงจะเป็นเรือหญิงก็สามารถฉิงแข่งกันได้เหมือนกันครับเที่ยวนี้มาดูซิว่าคนเดียวแรงจากพี่น้องจากนาแบบนี้นะผมเป็นขโมยเป็นขโมยวันนี้เจอกันตัวใครตัวใครไม่กันนะมันเจอกับขอสระบุเอาละเริ่มจะยิ้มแย้มแจ่มใสมองหน้ากันแล้วตอนนี้ว่าจะไปเที่ยวนี้ขอได้หรือเปล่าเป็นขโมยบอกว่าไม่ได้เที่ยวนี้ผมเป็นคุณบอกว่าไม่นะมาทำยังไงเดี๋ยวขายแบบเสียไปตัวยาวสาวนี่ก็ยิ่งกินแล้วก็แข็งแรงแข็งมาออกมาแบบสงบเงียบจนนี่คือเรือสตรีเรือหญิงนี่ก็จะบอกไปนะครับประของน้องพี่หัวต่อหัวท้ายกันไปหัวต่อหัวท้ายกันไปมาแบบสบายสบายสบายแล้วจ้า ท่านผู้ชมผ่านหัวจากสุดท้ายไปก็ว่ายังไงครับเพชรของหูเพชรของมือเรือเดือดร้อนขึ้นมาว่ายังไงเพชรของหูจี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 สุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
เจ้าหน้าที่เรือเร็วเลยครับไล่ประสบ นะครับสอบถามถึงปัญหาเลย ว่าเรือแต่ละลำนั้น สาเหตุไหน นะครับถึงช้า ก็เป็นยังดอกจากแค่เดียวตะเวน เพราะว่าหมอแรกนี่หมอลำไปกี่ ที่ไปอาบน้ำกลับบ้านกินนมแล้วก็มาเบิ่งหมอลำเป็นหมอแรกขนาดได้ก่อนเหรอ
ได้ยินข่าวว่าคืนนี้ พบและสัมผัสกับทีมงานสุดยอดลำเรื่องต่อกลอน คอนเสิร์ต อีสานนครศรีแบบนั้นนะครับ
เพราะว่ากระสินธุ์บ้านเขาเห็นแล้วมันบอกเมื่อเราจะเผลอหมดแล้ว
มาดูเรือคู่นี้ครับพี่น้องชาวเรือ เป็นคู่ที่สิบสามแล้วครับเป็นการพบกันระหว่างธิดาหงส์คำในร่องน้ำสีแดง เฮ้คุณในร่องน้ำสีน้ำเงินครับท่านผู้ชมครับ ดูครับตอนนี้เข้าขึ้นเข้าที่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ยังไม่นิ่งครับยังไม่ตึงแน่ วักวักไปอยู่ครับ ยังไปแล้วครับถอยตีซ้ายนิดนึงนิดนึงนิดนึง ผู้ตายมีเธอแบบนั้น เอาทำไมเหรอ โอ้ ไม่ดีเลย
เป็นเที่ยวที่สิบสามธิดาหงส์คำว่ายังไงว่ายังไงใส่กันมาเฮ้ตอนนี้เรื่องน้ำสีน้ำเงินใส่น้ำแสงขึ้นมา น่าจะแซงได้หรือไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ยังดูไม่ออกยังมองไม่ถูกว่าใครเป็นใครต่างคู่ยังหัวสัมพันธ์โคเสมอกันดูดีๆครับท่านผู้ชมต่างคนต่างไปต่างคน ต่างหนีต่างคนต่างคนต่างคนต่างวิ่งหัวดีหัวท้ายเบียงท้ายท้ายต่อท้ายใครจะไปใครจะอยู่ดูดีๆครับท่านผู้ชม ว่าสามสิบกันเจอครับตอนนี้ถึงโบราณท่าก็แรงมาดูว่าเรือนี้น้ำแดงในน้ำของอธิดาหงส์พักนะครับตามมาครับตอนนี้สงสัยไม่เจอกันมาเจอกันเรือยอดฮิตเหตุวันนี้จอมเพชรพาที่น้องใจนครปอของหลวงแดงเอาไว้เริ่มเปิดฐานสามใส่กันมาที่นี่ว่าตาตาตาหัวต่อหัวขาต่อขาขาต่อขาแล้วเหตุวันนี้เริ่มจะแผนนิดเริ่มจะแผนเรื่องมาแล้วหงคำตีสามมาที่นี่ว่าไม่มีใครยอมใครเรือหลวงไปแรงหลังครับจนน้ำพลัดใส่กระสานสามเจ็ดเราไม่เห็นฟ้าฝั่งน้ำมาแล้วเริ่มจะหนาวเริ่มจะแรงเริ่มจะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วก็จะพูดผู้ที่สูงสุดกันถือว่าจะมองไม่ถึงความไปไปไปว่ายังไงลองน้ำน้ำเงินลองน้ำน้ำเงินกำลังเดือดแรงแสงขึ้นมามาดูสิว่าจะไปต่อรองว่าฝั่งหรือเปล่าดูดีๆครับท่านผู้ชม จอมเพชรฆาตสิงห์แรงจากนครปอชี้ตัวเนี้ยมาชี้ตัวนี้มาและสุดท้ายก็
ฝนลงเม็ดค่ะทุกคน แดดไม่ร้อนแล้วฝนลงเม็ดนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานไหมนะก็ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะถ้าฝนตกแรงมากก็เดี๋ยวจะพาทุกคน กลับแล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาดูต่อนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราดูไปเรื่อยๆก่อนนะ
กำลังเย็นพอดีทีเดียวนะครับอากาศกำลังพอดีครับ เป็นร่องน้ำสีน้ำเงินครับท่านผู้ชมเป็นหน้าที่ของหนองแดงวิทโยดมผมแสนเมืองครับ นับเป็นหน้าที่ของเรือเทพฤทธิ์ครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้น้องชาวเรือครับมาดูสิ่งร้ายจากนาแบก เจอกับพนมหน้ามนต์คนนครปอ เทพฤทธิ์จอมเพชรฆาตของรองแดงเที่ยวนี้บอกว่าแพ้ ไม่ได้นะจะจะบอกให้ ถือว่าทางรองแดงบอกว่า อัดนี่ไม่รู้จะอัดหนักหรือจัดเต็มฉีกก็ฉีกจนเจ็บข้นเลยนะครับตอนนี้โอ้โหแต่พี่น้องเพชรขมูลก็บอกว่าโอ้ แสดงว่าผู้ชาตินี่จำได้ครับผม ไม่จ๋าไม่มาอะไรครับใส่กันมาระเบิดเถอะเถอะทีเดียวมาดูสิว่าเรือนี้ธรรมดามีมีน้ำว่าเพชรขมูลพี่น้องจะบ้านนาแบกอยู่ฝั่งทางนู้นเจอใครไม่เจอมันมาเจอกันเพชรคนนี้เจอเพชรฆาตพี่น้องจากนครปอทำแรงแรงว่าเที่ยวนี้ต้องชนะให้ได้ถ้าไม่ชนะเที่ยวนี้จะไปชนะเที่ยวไหนนะจ๊ะเอาไว้เพชรขมูลเทพฤทธิ์เทพฤทธิ์เพชรขมูลใส่กันมาจ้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 าสายน้ำจากสามสามเจ็ดมองเห็นเป็นโอ้ร้อนหักขึ้นมาแล้วทีเดียวเอาไว้เริ่มจะคุยกันไม่ลงตัวแล้วเริ่มสับลงแรงแรงมาแล้ว ดูดีๆครับท่านผู้ชมถือว่าเรือถูกคู่คนดูถูกใจแล้วครับเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวกำลังเดือดแรงแสงขึ้นมามาดูสิว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะลอยใครจะหนีท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนต่างตี
หัวใครใครจะอยู่ใครจะไปใครเป็นอย่างนี้ใครดีใครอยู่ใครเลิกใครไป ถือว่าไม่ธรรมดาดูซิว่าเธอพาณิชย์ขบวนเพชรเธอขบวนที่นี่ไปเป็นไทยไปเป็นไทยเอาเริ่มขยับเรื่อยๆไปกันอยู่ที่แน่ๆตอนนี้มองใกล้ๆไม่ต้องมองไกลแล้วไม่ธรรมดาแต่พอนี้เริ่มขยับดีเริ่มมาแล้วหัวเริ่มเปลี่ยนนะทำมาเพชรขบวนเริ่มเดียวดีเริ่มเดียวดีเริ่มเดียวขยับดีขยับดีขยับดีเอาแบบนี้ก็เป็นสั้นสุดท้าย เอาเส้นชัย พยายามจะสู้แล้วนะครับแต่
ทีเดียวฝนจะตกหมอกจะลงไม่สนใจแล้วครับต่างคู่อาจออกมาอย่างคู่ที่สูสีดูดีๆก็ท่านผู้ชมต่างคนต่างผายต่างคนต่างหนีต่างคนต่างบดต่างคนต่างบี้ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไหวใครจะหนีจดจ้องให้ดีๆครับท่านผู้ชม
เอาละครับมาดูหลังจากห้าวห้าวห้าวผ่านมานานหลังจากนี้แล้วก็มาดูสิว่ากุ้งหอยปูปลาจะหลบเลียงหนีไปกุ้งหอยหลบหลีกหลีกหลีกหนีหนีเขาทำอะไรกันอยู่เพราะว่าเรือคู่นี้มาดูสิว่านางสาวลูกไซจะบดเบียดเสียดสีหนีได้หรือไม่งานนี้ตั้งไหนกัน
ครับผม
ครับก็ขอเชิญนะครับไปนะครับผ่อนคลายแล้วแก้อาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับในราคาที่ย่อมเยาเป็นกันเองครับ
เส้นยืดเส้น
ค่ะ
มีอย่างดีมาบอกครับพี่น้อง พี่น้องหูจักตัวครับ
ขอบคุณอย่างสูงครับ
คือคนน้องท่านได้ว่าแสนสวย
ไก่เรา ฝนจะตกอย่าไปเชื่อดวงดาวครับพี่น้อง
ครับผม
ผู้บรรยายพร้อมตลอด
เพราะเป็นอย่างท่านนายกว่าคันเสือชุดหน้าภาคมือนี่เปียกเออมือแรงพอติแกงให้มืออื่นจังนุ่งไหมเพราะประหลาดหน้าพี่นี่ไหม สั่งเว้ย
จะได้เอา
บอกแล้วนะครับ ถ้าเราช้าอยู่ผมยังบอกเลยว่าฝนมันไม่แน่ใจ
ปูเอ้ย
ว่าเขาจะตกลงมาตอนไหนพวกนี้ครับ
ปูยาเอ้ยใจเย็นเด้อ อย่าเอามาแย่งเด้อ อันเป็ดได้พี่น้องได้บางครั้งนั่นแน่ หาลองพอดีมันล่มนะ เอกสารขอครับจ้า แต่คนก็เป็นห่วงพี่น้องอยู่แหละ ยัดหากันพี่น้องยัดหากัน
โอ้
บออันไฟไฟ
เอาความผมเนาะ
ครับ
ก็ถือว่า
พี่ดาวหงคำครับ อยากกิน พี่ดาวหงคำ สำเรืองท่านขึ้นไปขึ้นปล่อยนะครับ ผู้ใหญ่ทองหนนครับให้ทีมงานกิดน้ำท่านที่ปรึกษา นำเรือขึ้นไปเลยครับ เป็นคิวของท่านนะครับที่ดาวคำ โอ้เสียงปรบมือครับเจ้ายาวดีนาวาครับพี่น้องวาปีครับตัวแทนที่เสียง
ครับผม
แล้วก็ ขออนุญาตครับ
ตอนนี้ฝนเริ่มซาแล้วนะคะทุกคน ทุกคนก็
เจ้าย่าครับเจ้าย่าถึงอย่างไรเราก็เป็นตัวแทนของวาปีรุ่นสามสิบของเราหัวหน้า
กำลังกลับ จุดเดิมแล้วนะคะ
หัวหน้าพยาบาลจับให้หน่อยนะครับ
การแข่งเรือก็ยังมีต่อนะคะ
เชิญครับผู้ที่สองขึ้นไปก่อน
ก็เห็นใจ เรือผู้หญิงครับเพิ่งจะแข่งลงมาเจอฝนด้วยฉันก็ขอความเห็นใจจากทีมงาน เที่ยวที่สองครับเจ้าย่ามณีนาวาพรพระธาตุครับขึ้นไปตอนนี้ให้หน่อยครับนะครับจะได้แข่งกันต่อเนื่อง
เดี๋ยววันนี้เรากลับกันก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาใหม่นะคะตอนนี้
ก็เห็นใจ คุณสุภาพสตรีครับเพิ่งจะแข่งลงมาเจอฝนเปียก
ฝนตกแล้วนะคะ ฝนตกเปียกนะมัน
ก็ จะเป็นเที่ยวต่อไปนี้ก็น่าเห็นใจครับฉะนั้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูเรือใหญ่สวยๆกันนะ
ขอความเห็นใจขอความร่วมมือจากพี่น้อง
วันนี้ เดี๋ยววันนี้พักแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
ทีมงานเจ้าย่ามณีนาวากับพรพระธาตุครับเชิญที่จุดตรวจคุณสมบัติแล้วก็โรยตัวมาที่จุดปล่อยเลยขอบคุณครับ
รถเราเปียกหมดแล้ว รถเราเปียกหมดแล้ว
ก็เพชรทองขมูลผู้หญิงประจำเกิดกับที่ดาวคำ ส่วนที่สองก็เจ้ายามีนาวากับพรประภาส รุ่นสามสิบนะครับ